ยกที่สี่หลังจากให้พี่เลี้ยงเนี่ยโคตรสอนนะครับเรียกว่ามีอะไรให้งัดออกมาหมด ปักสตีนแม่ไม้มวยไทยมีกี่แม่ครับ เรียกว่าสอนกันแบบว่าโอ้โหสุดยอดครับ ทางนี้แหละครับเป็นการชี้วัดความเก่งของทั้งคู่ เอก ขวัญศิริ สืบเท้าเข้าหาจังหวะไม่ให้ครับชายแดนเล็กอัดแข้งขวาที่หน้าผา เรียกว่าเจาะเจาะยางไว้ก่อนถูกขวัญศิริดักในการต่อยขวาที่ใบหน้า ขวัญศิริถีบขวายันไว้ต่อยซ้ายเตะซ้ายตามมา ชายแดนเล็กอัดโดยการโต้โดยการเตะขวางัดศอกออกมาเรียกว่าฟันคำศอกงัดเลยทีเดียว ศอกกัดศอกงัดศอกฟันไม่หมดครับขวัญศิริเดิน ถีบแล้วแทง ตุ้มหน่อยตุ้มหน่อย อาจารย์ ตกมาทางนี้สบายมากคนใหญ่ครับ ช่วยกันโหบ โอบอุ้มหุ้มหุ้มโหบชายแดนเล็กถีบซ้ายยัน หน้าท้องไว้ ขวัญศิริชกซ้ายที่ใบหน้าชายแดนเล็กหน้าหงายไปเลือกพระสมาธิและขวาคนนาทีขึ้นบนครับโขกโห ยกซ้ายบังไว้ชายแดนเล็กถีบซ้ายต่อยขวาถูกเรียงครับนี่ แล้วก็ลูดครับ ลูดหัวครับนี่ ดูดีๆครับ ไม่มีภาพช้าให้เห็น ไอ้ดีให้อยู่ ขวัญศิริยัน ยอดอกเลยทีเดียวเรียกว่าถูกลูกต่อยซ้ายหน้าหงายไปครับชายแดนเล็ก ยังสืบตาเข้าหา ถีบซ้ายโต้มา อัดแข้งขวา ถูกบริเวณสะโพกครับเสียงดังตูมเลยทีเดียว ขวัญศิริ เจาะขวาเจาะกาต่อยขวาตามมา ถูกใจครับนี่ มวยบูดูมันครับ มวยทุกคู่ถูกอกถูกใจ เรียกว่าต่อยตามสไตล์ครับ ถูกใจท่านผู้ชม มันเขาเนี่ย ขวัญศิริอัดแข้งขวา ชายแดนเล็กถีบขวามาถูกขวัญศิริ ยุบยับขยับ ขยับเข้าไปชิด ถีบขวายันยอดอกของชายแดนเล็กไว้ ไต่ขวาลูกลูกนี้ครับ เรียกว่าเตะหลุด อาจโดยจะบาสองเข้ามาหาเหมือนกัน เรียกว่าตัวใครตัวมันใครจะหมดยกครับพักยกกันเลยนะครับ